สวัสดีครับ สิ่งที่จะต้องตรวจสอบสำหรับรถยนต์นะครับ ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับ ก็สำหรับเครื่องดีเซลมันมีเทอร์โบ ก็จะต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่ดีๆนะครับ แล้วก็ หัวใจหลักของเทอร์โบก็จะคือพวกหม้อกรองอากาศนะครับ แล้วก็รวมถึงในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอดปลั๊ก แอร์โฟร์ มาล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็น ปลั๊ก แอร์โฟร์ ของเจ้า Sportcruiser นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ขับสี่ เราจะลองถอดมาดูนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องก่อนที่จะถอดปลั๊ก แอร์โฟร์ มาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้เสียงเครื่องยนต์ก่อนที่จะล้าง แอร์โฟร์ ครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำการถอด แอร์โฟร์ มาล้างทำความสะอาดนะครับ จึงต้องมีเจ้าน้ำยาทำความสะอาด แอร์โฟร์ นะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ไหนค่ายไหนก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะต้องทำการถอดน็อตออกนะครับ สองตัวนี้ น็อตจะตัวเล็กมากๆ แนะนำให้ระวังนะครับ ก็จะมีสองตัวแบบนี้นะครับ จริงๆจะต้องทำการถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อนนะครับ แต่ว่าของผมมันแน่นมากนะครับ ผมก็ ขอ ไม่ถอดแล้วกันนะครับ ก็สามารถดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้ได้เลยครับ นะ แล้วก็จะเห็นตัวนี้ครับ และนี่ก็เป็นปลั๊ก แอร์โฟร์ ของเจ้า Sportcruiser นะครับ เครื่อง สามพัน นี่จะสังเกตไหมครับนี่ อันนี้ ค่อนข้างมีฝุ่นเยอะนะครับ ดำปีนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการฉีดเจ้าตัวสเปรย์น้ำยานะครับทำความสะอาดเข้าไป ฉีดเข้าไปตรงๆได้เลยครับ ตัวนี้แห้งไวนะครับ ก็สลับซ้ายขวาได้เลยครับ เน้นไปที่ไอตัว หลอดแก้วด้านบนนะครับ รอแห้งสักครู่ครับ น้ำยาตัวนี้แห้งเร็วครับ บิดอีกด้านหนึ่งครับ อ่า เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้จะแตกต่างกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวรอแห้งสักนิดนึงนะครับ จริงๆตัวน้ำยาตัวนี้เราสามารถฉีดเข้าไปได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมทำการฉีดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ไอ้คราบฝุ่นเมื่อกี้หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รอแห้งสักพักหนึ่งฉีดซ้ำใหม่ได้เลยครับ สลับซ้ายขวานะครับ และนี่ก็เป็นสภาพเซ็นเซอร์ Airflow นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ ถ้าสังเกตว่าก่อนหน้านี้จะมีฝุ่นอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ใสแจ๋วแล้วนะครับ ทางด้านที่ อากาศเข้าแล้วอากาศออกนะครับ จาก หม้อกรองนะครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ ทำการใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ รอให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ทำการใส่กลับที่เดิมนะครับ นี้เราก็ยัดเจ้าตัวปลั๊ก แอร์โฟร์ นะครับกลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงๆนะครับ จะมี O-ring อยู่นิดนึงต้องสังเกตนะครับ อย่าให้มันทับ O-ring นะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตกลับได้เลยครับ อันนี้ต้องระวังนะครับน็อตมันตัวเล็กมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำการสตาร์ทเครื่องเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาดูเข็มวัดรอบหลังจากที่ทำการล้างปลั๊ก Airflow นะครับ ประมาณนี้ครับ และนี่ก็ผมจะมาทำการล้าง แอร์โฟร์ สำหรับรถเก๋งนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ หลักการเดียวกันครับ ผมจะ test ก่อนที่ทำการล้าง แอร์โฟร์ นะครับ แล้วก็ปลั๊ก แอร์โฟร์ สำหรับเครื่องเบนซินนะครับ ของเจ้า Mazda สอง คันนี้ก็อยู่ตำแหน่งนี้ครับ นี่คือปลั๊ก แอร์โฟร์ ของ Mazda สอง ครับ ก็หลักการเดียวกันถอดน็อตก่อน ตำแหน่งของรถเก๋งจะลำบากนิดนึงนะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิมระวังน็อตมันร่วงนะครับ น็อตตัวเล็กมาก และหลังจากนั้นก็ทำการดึงตรงๆได้เลยนะครับ แต่จริงๆควรถอดปลั๊กเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ผมจะจะไม่ถอดปลั๊กนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลย อ่า เรามาดูสภาพกันนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊ก แอร์โฟร์ ของรถเก๋งนะครับ เครื่องเบนซิน อันนี้ผมเพิ่ง service ไปเมื่อต้นปีก็จะไม่ค่อยดำมาก แต่ก็แนะนำให้ถอดปลั๊กออกมานะครับ จะทำงานง่าย แต่ว่าผมไม่ถอดครับ ก็ฉีดแบบนี้ไปได้เลย โอเค นี่ก็ทำการฉีดล้างไปสองรอบแล้วนะครับ ประกอบกลับเข้าที่เดิมได้เลย แล้วก็ระวังโอลีนปิ้นเหมือนเดิมนะครับ ตอนประกอบเข้าทั้งเครื่องเบนซินและเครื่องดีเซล ระวังโอลิงด้วยนะครับ ตอนประกอบกลับ แล้วทีนี้ก็ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมได้เลย โอเค พอแน่นหนาแล้วก็เป็นอันจบขั้นตอนครับ อันนี้เป็นทริคแนะนำนะครับ จริงๆต้องปลดปลั๊กออกนะครับ จริงๆปลดปลั๊กออกแล้วก็จะทำการฉีดล้าง แอร์โฟร์ ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ารถผมมันปีเก่านะครับ ก็ การความเสี่ยงนะครับ ที่คลิปล็อกจะหักก็ไม่ปลดมันดีกว่านะครับ แบบนี้ก็ทำความสะอาดได้เหมือนกันครับ และหลังจากที่ทำการถอด แอร์โฟร์ มาล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งกลับเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการทดสอบก่อน
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ